ว้าว
ทุกคนมาดูนี่เร็วค่ะวันนี้เจอคนมาอวดหนอนน้อยชาเขียว ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันดีกว่าค่ะทุกคน รีบเข้ามาดูเร็วๆนะคะ ส่งให้ญาติกับเพื่อนๆดูดีกว่า
เฮ้ยนี่พวกเธอบ้าปะเนี่ยเฮ้ย
เอ้าไปไหนอะเดี๋ยวก่อนดิ คนยังมองเห็นไม่ชัดเลยว่ามันอยู่ตรงไหนอะ ถ้าสมัยนี้ต้องเจออะไรแบบนี้ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องตอบโต้แทนที่จะเงียบๆอดทนก็สู้กลับเป็นบ้าไปเลย
แอะแอะแอะ อืม ขาน้องเมย์เนี่ย ดูเรียวยาวมากเลยนะ พี่ว่านะ ถ้าน้องเมย์เนี่ยใส่กระโปรงให้สั้นกว่านี้สักนิดนึงเนี่ยนะพี่ว่า perfect เลยแหละ <laughs> อืม แหม พี่ว่านะ เปิดให้คนอื่นอ่ะเขาได้ชื่นได้ชมกันสักหน่อยไหม <laughs> อืม โอ๊ย บิว เธอมาตีตูดฉันทำไมเนี่ยฮะ
แหมคุณเบคะก็ ก้นคุณเบมันงอนซะขนาดนี้อะค่ะ ว่าแต่ทำไมคุณเบไม่ใส่กางเกงในรัดๆให้คนอื่นเขาได้ดูบ้างล่ะคะ
นี่บิว ฉันจะหักเงินเดือนเธอ1 เดือน 5,000 บาท เอ๊ะไม่สิเอาเป็นว่าฉันจะหักเงินเดือนเธอ2 เดือน 10,000 บาทเลยแล้วกัน
นี่ คุณเบคะคุณเบชอบฉันหรือเปล่าคะเนี่ย คุณเบหักเงินเดือนฉันเดือนละ 5,000 บาท 2 เดือนก็เท่ากับ 10,000 บาท อย่าบอกนะคะว่าคุณเบเนี่ยจะรับเลี้ยงดูบิวอ่ะโห คุณเบนี่ทุ่มทุนสุดๆเลยนะคะป่ามากเลยอ่ะ
อีบิวนี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ ไปดีกว่าไม่อยากเกลียดให้คนอย่างเธอ
อ้าวบิว จริงๆฉันก็ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนนะ แต่เหมือนวันนี้ฉันจะมีวาสนา ได้เห็นลานจอดเครื่องบินก่อนซะละ
อ๋อเหรอ จริงๆอ่ะฉันก็ยังไม่เคยดูปากหมาใกล้ๆเหมือนกันเลยนะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนหมามันจะวิ่งมาให้ฉันดูใกล้ๆแบบเห็นชัดๆเลยอ่ะ
เธอว่าไงนะ
อ๋อ หมาหูหนวกซะด้วย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะยีบิว ที่เธอติดขนตามาอย่างกับตึกหลายชั้นโบ๊ะหน้าหนาอย่างกับโบกปูนมาไงอย่างนั้นน่ะ
โอ๊ย ก็ยังดีกว่าใครบางคนที่ผมเผ้าลุงลัง เหมือนกับว่านกมาทำรังอย่างนั้นอะ
มันก็ยังดีกว่าคนจู้จี้จุกจิกไม่มีใครอยากได้เป็นเมียแบบเธอหรอก
อ๋อ จริงเหรอ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่นายเองก็เหมือนกันอะคงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เอาผู้ชายที่ปากเก่งแต่กับผู้หญิง แถม ไปทำผัวหรอก
บิวเก่งมากเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
ได้ค่ะท่านประธาน
นี่พวกแกรู้เรื่องไอ้บิวไหม เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องไอ้บิวให้ฟัง เอาเป็นว่ารู้กันแค่นี้นะเว้ย เข้าใจปะ แกรู้ไหมว่าไอ้บิวเนี่ย ทำไมมันถึงได้เลื่อนตำแหน่ง ก็เพราะว่าไอ้บิวเนี่ยนะมันมี something กับท่านประธาน
จริงเหรอพี่
เจ๋งดิระดับฉันเนี่ยนะจะพูดเล่นได้ไง
ไม่แปลกใจเลยที่บิวแต่งตัวสวยมาทำงานทุกวัน อย่างกับมาเดินแฟชั่นโชว์
เพื่อนฉันเนี่ยนะยังบอกเลยด้วยว่ายีบิวเนี่ยมันเข้าโรงแรมทุกวันเลย ฉันว่านะ มันต้องแอบนัดกับท่านประธานเพื่อทำเรื่องอย่างว่าแน่ๆ
นี่คุณเบย์ ที่คุณมาพูดใส่ความฉันแบบเนี้ยเพราะคุณแค้นที่ฉันทำคุณเสียหน้าเมื่อเช้านี้ใช่ปะคุณถึงได้เอาฉันมานินทาแบบนี้อ่ะ อ๋อ ที่เพื่อนคุณบอกว่าฉันเข้าโรงแรมทุกวันอ่ะ คุณพอจะบอกฉันได้ไหมคะว่าเพื่อนคุณเนี่ยคือใครชื่ออะไร คราวหน้าคราวหลังเนี่ยฉันจะได้ชวนมาเข้าโรงแรมด้วย
นี่
คุณเบย์บอกว่าฉันกับท่านประธานไปทำเรื่องอย่างว่าคุณเบย์เห็นกับตาเหรอคะแล้วเห็นเวลาไหนกี่โมงแล้วที่ไหนคะ อ๋อแล้ววันนั้นฉันใส่ชุดอะไรอะ หรือว่าคุณเบย์แอบไปอยู่ใต้เตียงของฉันเหรอ
เอาเป็นว่าฉันเห็นกันละกัน เธอใส่ชุดเดรสสีดำกำลังโอบกอดลูบไล้กับท่านประธานอยู่อะท่าทางดูจะสนิทสนมกันมากเลย
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ อุ๊ย ลืมบอกคุณเบย์ไปเลยอะค่ะว่าฉันกำลังคุยกับท่านประธานอยู่อะ ตอนเนี้ยท่านประธานก็อยู่ในสายด้วยน่าจะได้ยินสิ่งที่คุณเบย์พูดหมดแล้วล่ะค่ะ
พวกแกเตรียมตัวรอหมายศาลจากทนายได้เลย ฉันจะฟ้องร้องพวกแก
โชคดีนะคะ
โอ้ย
คุณ นี่มันของซื้อของขายนะคะ คุณจะมากินฟรีๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หืม เธอทำอาหารได้อร่อยมากเลยอะ สนใจไปเป็นน้องสะใภ้ฉันไหม
ฮะ
อืม ฉันอยากหาแฟนให้น้องชายฉันอะแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันชอบที่เธอเนี่ยทำอาหารอร่อย เธอไปเดทกับน้องชายฉันไหม ได้ไหม
คุณคะ คุณพูดเรื่องอะไรคะ ฉันงงไปหมดแล้วอะ
หรือว่า เธอไม่โสด
เออเปล่าค่ะ ฉันยังโสดอยู่ แต่ว่า
ยังโสดอยู่หมายความว่าไง
ยายพิมพ์แกมาได้ยังไงอะ
ฉันจะมาได้ยังไงเนี่ยไม่สำคัญหรอก ว่าแต่เมื่อกี้ ที่แกบอกว่าแกโสด คืออะไร แล้วไหนแกบอกฉันว่าแกมีแฟนแล้วไง หรือว่า แกโกหกพวกฉันเพื่อไม่ให้แกขายขี้หน้าเหรอ
ไม่ใช่ คือฉันหมายถึง ฉันโสดแบบยังไม่ได้แต่งงานอะ
อ๋อ ถ้างั้นก็แล้วไป เออถ้างั้นอย่าลืมวันพรุ่งนี้งานเลี้ยงรุ่นตอนเย็นพาแฟนมาด้วยแล้วกันนะ
เออแต่ว่า
โอ๊ยไม่มีตรงไม่มีแต่ทั้งนั้นแหละถ้าพรุ่งนี้แกไม่พาแฟนไปด้วยฉันจะถือว่าแกโกหก
คุณคะ ฉันตกลงค่ะ ฉันจะไปเดทกับน้องชายคุณ จ้ะ ผู้ชายคนนี้เหรอเนี่ย ที่นัดเราเดท โอ้ย แบบนี้ถ้าพาไปงานเลี้ยงรุ่น พวกยายพิมพ์ต้องดูถูกเราหนักกว่าเดิมแน่ๆเลยอะ ทำไงดีวะเนี่ย เปลี่ยนคนตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
สวัสดีครับ คุณนุชใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ งั้นเข้าเรื่องเลยนะคะ ที่ฉันยอมมาเดทกับคุณวันนี้ ก็เพราะว่าฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
คือ ฉันอยากให้คุณแกล้งเป็นแฟนฉัน แล้วก็ ไปงานเลี้ยงรุ่นตอนบ่ายนี้กับฉันนะคะ
อ๋อ ได้สิครับ สบายมาก
ไม่สบายหรอกค่ะ คุณทำใจไว้หน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าเพื่อนกลุ่มเนี้ย ปากเสียแล้วก็ชอบดูถูกฉันนะคะ
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ
ก็เพราะว่าในบรรดากลุ่มแก๊งเพื่อนฉัน ทุกคนได้ดีหมด ยกเว้นฉันที่เป็นแม่ค้าอยู่คนเดียว ฉันก็เลยเป็นแกะดำในกลุ่ม ล่าสุด ฉันก็โดนเยาะเย้ยว่าเป็นแม่ค้า หาแฟนไม่ได้ ฉันก็เลยต้องโกหกว่าฉันมีแฟนแล้ว ฉันก็เลยต้องพาคุณไปด้วยอะค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ ผมยินดีไปงานเลี้ยงกับคุณ แต่ว่าคุณต้องอนุญาตให้ผมแต่งตัวแบบนี้ไปนะครับ
ตามใจคุณเถอะค่ะ ฉันไม่อยากบังคับคุณ แค่เนี้ย ฉันก็รบกวนคุณจะแย่อยู่แล้ว อีกอย่างฉันก็เตรียมใจไว้แล้วด้วยว่าจะเจออะไรบ้าง
แล้ว เราจะไปที่ไหนกันนะครับ
ที่ร้านอาหาร BSC ค่ะ
ที่ร้าน ที่ร้านนั้นเหรอครับ ได้ครับ แต่ว่าไปรถผมนะ
เออ คุณมีรถด้วยเหรอคะ นี่คุณ ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกว่ารถที่ว่าคือมอเตอร์ไซคันนี้อ่ะ
นี่คุณ จะรถอะไรอ่ะมันก็ถึงเหมือนกันนั่นแหละ นี่ไงถึงแล้ว
แล้ว คุณรู้ได้ไงว่าคือที่นี่อ่ะ
ร้านนี้เขาออกจะดัง ไม่รู้จักก็แปลกแล้ว
ตายแล้วยี่นุช นี่เหรอแฟนแก
ใช่ครับ ผมเอง งั้นเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ผมหิวแล้วอ่ะ มา
คนบ้าอะไรแต่งตัวสถุนเลยไม่มีมารยาทอีก ทุกคน ดูซิว่าใครมา ส่วนคนนี้ แฟนยายนุชจ้ะ
ตายจริงยายนุชนี่แฟนแกทำงานอะไรหรอ
เออ คือว่า
เอ่อ ขายของเก่านะครับ
อย่างว่าแหละเนาะ คนขายของเก่าก็ต้องคู่กับแม่ค้าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว โอ๊ย ไม่เอาละเลิกล้อเพื่อนดีกว่าเพื่อนเนี่ยอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีแล้วดูดิ <laughs> ฉันว่า เราไปกินกันดีกว่า นั่งไง ยายคิมฉันจะนั่งข้างใน สวัสดีจ้า
โอ้ อาหารร้านนี้น่ากินมากเลยนะครับ
ก็ต้องแหง่อยู่แล้ว ที่นี่คือร้านอาหารที่มีระดับของคนมีระดับ คนขายของเก่าอย่างเธอแล้วก็แม่ค้าอย่างเธอเนี่ย คงไม่เคยได้มานั่งร้านแบบนี้หรอกเนาะ
แหม พูดซะผมอยากรู้เลยนะครับเนี่ย ว่าพวกคุณทำงานอะไรกัน
<sighs> ฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการบริษัทดังจ้ะ ส่วนยายคิม ผัวเลี้ยงชิวๆและนี่ เดวิด เป็นถึงวิศวกรนะจ๊ะ ขำอะไร
เปล่าครับ พอดีว่าเห็นพวกคุณเปิดตัวซะสวยหรูเลยอะคิดว่าเป็นระดับ CEO หรือว่านักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ที่แท้ก็ เป็นพนักงานเงินเดือน
และยังไงฮะ ถึงฉันจะเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ยแต่อย่างน้อยฉันก็ไม่ใช่คนขายของเก่าแล้วก็ไม่ค้าอย่างพวกเธอสองคน
แต่ถึงจะเป็นแม่ค้าเนี่ย ก็เป็นนายตัวเองนะครับ ระดับเจ้าของกิจการเลยนะ ไม่ต้องเป็นลูกน้องใครอะ
อย่างว่าแหละเนาะ คนระดับเดียวกันเนี่ยมักจะเข้าใจกันดี คนขายของเก่าอย่างนายเนี่ย ก็คงมีแค่แม่ค้าอย่างเยนุช ที่สนใจ
แล้วเธอล่ะพิมพ์
ทำไม
มีผู้ชายคนไหนเข้ามาสนใจบ้างหรือยัง แต่ถึงเธอไม่บอกเนี่ย ฉันก็รู้นะ เพราะทัศนคติบงๆแบบเนี้ย ผู้ชายคนไหนเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรอก
นี่ เยนุช แกว่าฉันหรือไงฮะ
ถึงแฟนฉันจะเป็นแค่ผู้ชายธรรมดา ขายของเก่า แต่เขาก็ไม่เคยดูถูกอาชีพฉัน ดูถูกฉัน และที่สำคัญ เขาคอยปกป้องฉันจากคนที่ไม่ดี ผู้ชายแบบนี้แหละ ฉันถือว่าฉันโชคดีที่มีเขาเป็นแฟน
นี่แก
เฮ้ยพอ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  เลิกทะเลาะกันก่อน กินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวอาหารก็เย็นหมดหรอก
โอ้ยอิ่มจังเลยอ่ะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยยายคิมฉันไปด้วยฉันปวดท้องพอดี
เออ พอดีเมียฉันโทรมาว่ะ ขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะเว้ย
มันโคตรโง่เลยอะ ว่าแกคิดว่ามันจะรู้ตัวบ้างปะว่าพวกเราหลอกให้มันจ่ายค่าอาหารทั้งหมดอะ โอ๊ย ไปเถอะไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ใครวะ
อะไร
คะ
จะไปไหนกันเหรอคะ จ่ายค่าอาหารมาก่อนค่ะ ฉันคิดบิลแยกให้แล้วค่ะ คนละ2,000 บาท
นี่ไปเก็บกับอีกสองคนข้างในนู่น
สองคนข้างในนั้นน่ะเขาจ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมายความว่าไง มันไม่ได้จ่ายให้พวกเราเหรอวะ นี่แล้วคุณทำบ้าอะไรเนี่ยมาคิดบิลแยกรายหัวแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ลูกค้าผู้ชายข้างในเขาสั่งมาค่ะ
แล้วคุณก็ทำตามมันเนี่ยนะ
ฉันต้องทำตามอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาคือลูกค้า VIP ของร้านฉัน
คุณ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่เข้าใจ
เดี๋ยวคุณก็เข้าใจเองแหละ
ไอหมอนี่เนี่ยนะ ลูกค้า VIP เดี๋ยวนะเดี๋ยว ร้านนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีตังค์เท่านั้นไม่ใช่หรอถึงจะเป็นลูกค้า VIP ได้อะแต่ว่า หมอเนี่ย เป็นพ่อค้าขายของเก่านะเขาจะอะไรผิดเปล่า
ของเก่าที่ว่าเนี่ยก็เป็นพวกที่ดินเก่าบ้านเก่า แล้วก็วัตถุโบราณเก่าๆนะครับ
อัลฟาเขาเป็นนักธุรกิจอะ แล้วก็เป็น CEO ของบริษัทซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ยังเป็นน้องชายของฉันด้วย
เดี๋ยวนะ ไม่จริงอะ ยายนุชเนี่ยนะจะมีแฟนเป็นถึงคนระดับนี้
เรื่องแบบเนี้ยนะครับ มันวัดกันที่ฐานะไม่ได้หรอกนะ มันวัดกันที่ระดับจิตใจและระดับความคิดมากกว่า
ฉันว่านะ พวกคุณเนี่ย จ่ายค่าอาหารมาก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่ฉันเนี่ย จะเรียกตำรวจมาจับ
ยายพิมพ์ไหนแกบอกว่ามื้อนี้กินฟรีมีคนจ่ายไง
หรือแกจะไม่จ่ายจะไปโรงพักหรือไงฮะ พอใจยังอะ ว้าย มิ่ง
เฮ้ยรอด้วยดิ
ที่แท้คุณรู้จักร้านนี้ เพราะว่าเป็นร้านของพี่สาวคุณนี่เอง ทำไมพวกคุณถึงไม่บอกสถานะที่แท้จริงตั้งแต่แรกอะคะ ทำแบบเนี้ยฉันไปไม่เป็นเลยอะ
ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังหรอก แต่ว่าแค่ไม่ได้บอกอะ
ส่วนผมก็ ผมเห็นว่าพี่สาวนัดผู้หญิงที่ผมไม่รู้จักมาให้เดทด้วยอ่ะ ผมก็เลยอยากจะทดสอบดูว่า ถ้าผมเป็นแค่ผู้ชายธรรมดา เขาจะรับได้หรือเปล่าแต่ว่ามันก็สนุกดีนะ คุณได้เอาคืนเพื่อนคุณ ส่วนผม ก็ได้รู้จักคุณมากขึ้นด้วย
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ ไม่อยากเป็นก้างขวางคออะ
เดทวันนี้สนุกมากเลยนะครับ
คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ ว่าแต่ ที่คุณพูดว่าถึงผมจะเป็นผู้ชายธรรมดาแต่คุณก็โชคดีที่ได้ผมเป็นแฟนนี่ คุณพูดจริงหรือเปล่า
เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆสักหน่อย ที่ฉันพูดแบบนั้น ก็เพราะว่า คุณปกป้องฉัน ฉันก็เลยพูดออกมาจากใจ ถ้าเกิดว่าใครได้คุณเป็นแฟนก็คงโชคดีมากๆค่ะ
งั้น คุณอยากลองเป็นคนโชคดีคนนั้นดูไหมครับ
ตกลงค่ะ